สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า โรม ลั่นซักฟอก 10 รัฐมนตรี ไม่ไว้ชีวิตใคร ยันมีทุกรสชาติ เชื่อบาดแผลอภิปราย ส่งผลแกนนำรัฐบาลไปต่อยาก 12 มิถุนายน นายรังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีและ รัฐมนตรีรวม 10 คน จะเน้นกรณีใดเป็นพิเศษว่าพยายามถึงที่สุด เพราะไม่เชื่อว่ารัฐบาลนี้สมควรที่จะได้ไปต่อ ถ้าเป็นรัฐบาลปกตินะคงจะไปนานแล้ว เจอการอภิปรายไม่ไว้วางใจตั้งแต่ครั้งแรก ก็ไม่เชื่อว่า จะไปต่อได้ แต่มีกลไกพิเศษที่ทำให้รัฐบาลอยู่ต่อได้ แต่เห็นถึงรอยร้าวที่ทำให้รัฐบาลไม่แข็งแรง การโหวตสนับสนุนร่างพรบสุราก้าวหน้า เป็นสิ่งที่ยืนยันว่ามีรอยร้าวจริงในรัฐบาล ดังนั้นการอภิปรายครั้งนี้จะอาศัยรอยร้าวดังกล่าวกระแทกให้แรงขึ้น ด้วยเนื้อหาการอภิปรายที่มั่นใจ เป็นหลักฐานแสดงถึง เรื่องทุจริตคอร์รัปชัน การบริหารผิดพลาดที่เกิดขึ้นของรัฐบาล อาจจะเป็นไปได้ที่จะสร้างแรงสั่นสะเทือน ขอให้รอดูว่าจะมีมากพอที่จะล้มรัฐบาลได้หรือไม่ แต่ค่อนข้างมั่นใจว่ามีโอกาสมากพอที่จะทำให้รัฐบาลนี้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อถามว่าจะเน้นเรื่องใดเป็นพิเศษหรือไม่ นายรังสิมันต์กล่าวว่ามาทุกรสชาติอย่างแน่นอน ยืนยันว่า ไม่ไว้ชีวิตใคร ถือว่ามีการคอร์รัปชันเกิดขึ้น มีการบริหารที่ผิดพลาดเกิดขึ้น ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะรู้ เพราะเป็นเจ้าของประเทศอย่างแท้จริง เมื่อถามว่านายรังสิมันต์จะอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยหรือไม่ นายรังสิมันต์กล่าวว่า รอดูดีกว่า เมื่อถามว่าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ รวมถึงพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยหรือไม่ นายรังสิมันต์กล่าวว่า อภิปรายทุกคนตามที่มีการยื่นชื่ออภิปรายไว้ คงจะต้องคอยติดตามว่าพรรคก้าวไกลมีใครบ้าง เมื่อถามว่าทางฝั่งรัฐบาลมั่นใจว่าการอภิปรายในครั้งนี้ไม่สามารถล้มรัฐบาลได้ พรรคก้าวไกลคิดว่าเป็นอย่างไร นายรังสิมันต์กล่าวว่า ถ้าดูจาก การอภิปรายไม่ไว้วางใจ 3 ครั้งที่ผ่านมารวมถึงการอภิปรายทั่วไปจริงๆน่ะ บาดแผลเหล่านั้นเป็นแผลเป็นแน่นอน เป็นแผล ที่ประชาชนจะระลึกถึงตลอด เวลานึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้รัฐบาลชุดนี้ คิดว่าวันนี้ยังไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับรัฐบาลได้ แต่ในอนาคตประชาชนจะเรียนรู้ว่าไม่ควรมีรัฐบาลแบบนี้อีก โอกาสที่ผู้เล่นหลักในรัฐบาลชุดนี้จะมีอนาคตทางการเมืองต่อไป เป็นไปได้ยาก ความคืบหน้า วันชัยยกชัชชาติคือความหวังของยุคสมัย พอกันทีพวกอำนาจบาตรใหญ่ ปฏิวัติรัฐประหาร นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภาหรือสว ได้โพสต์ข้อความเรื่องของชัชชาติสิทธิพันธ์คลื่นลูกใหม่ทางการเมือง ผ่านทาง Facebook ส่วนตัว โดยระบุข้อความว่า คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คือความหวังของคนไทย โดยมีเนื้อหาดังนี้ ถึงจุดที่คนไทยเบื่อความขัดแย้ง ความแตกแยกของคนในชาติ เบื่อเหลืองแดง เบื่อสามกีบ เบื่อสลิ่ม เบื่อคนรุ่นใหม่ รุ่นเก่า เขาจึงแสดงออกโดยเลือกชัชชาติสิทธิพันธ์ เชื่อว่าจะเป็นตัวแทนของคนที่เป็นกลางๆ ไม่ซ้ายไม่ขวา เชื่อมต่อได้ทุกรุ่นทุกสี มีความทันสมัย ไม่เจ้าขุนมูลนาย ไม่พิธีรีตอง เกินความจำเป็น และไม่ติดกับระบบราชการเกินไป เป็นผู้บริหารที่เป็นของคนทุกๆคน แค่ทำงานไม่ถึง 2 สัปดาห์ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงได้ในหลายมิติของการจัดการกับกรุงเทพมหานคร เป็นความหวัง ตอบความหิวกระหายของคนไทยที่อยากได้นักการเมืองเช่นนี้ เชื่อว่าคุณชัชชาติสิทธิพันธ์คงนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในการเมืองไทยครั้งใหม่ ลดความขัดแย้งในสังคมไทย สร้างความปรองดองสมานฉันท์ก้าวข้ามปัญหาทั้งปวง ทับถมอยู่ในประเทศนี้ถึง 20 ปี เป็นคลื่นลูกใหม่ และพายุทางการเมืองที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง พลตรีจำลองศรีเมือง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร 2 สมัยในอดีต จากป้ายฝาเข่ง ใส่เสื้อหม้อห้อม รองเท้าแตะ ถีบจักรยานหาเสียง กลายเป็นจำลองฟีเวอร์ พัฒนาไปสู่การเมืองในยุคใหม่ ในขณะนั้นเป็นพรรคพลังธรรม มีสสทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดอยู่ในระดับพรรคการเมืองขนาดกลาง สร้างคนสร้างบทบาททางการเมือง สร้างความหวังให้กับคนไทยได้ในระดับหนึ่ง ยังมีนักการเมืองจากพลังธรรมที่โลดแล่นอยู่ในเวทีขณะนี้ รวมทั้งทักษิณชินวัตรพายุลูกใหม่ทางการเมืองอย่างชัชชาติสิทธิพันธ์ก็คงจะพัฒนาไปเช่นนั้นเป็นพายุและคลื่นทางการเมืองที่สาดซัดไปทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดในอนาคตทางการเมืองต่อไป ความคืบหน้าล่าสุดธีรชัยลั่นศึกซักฟอกถึงขั้นรัฐมนตรีหลุดเก้าอี้ชี้กลุ่มสวิงโหวตชี้ชะตาดีลผลประโยชน์เข้มข้น คุณธีรชัยพันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 ว่าในส่วนพรรคก้าวไกลปัจจุบันอยู่ในกระบวนการเตรียมความพร้อมอย่างละเอียด ตามมาตรฐานของพรรคโดยมีการตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดและถี่ถ้วนซึ่งเป็นการคัดเลือกข้อมูลต่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างดีที่สุดและยืนยันว่าเราทำได้ดีกว่าเดิมแน่นอนเนื่องจากทุกครั้งที่เราทำจะมีข้อมูลโยงไปถึงคณะรัฐมนตรีและจะเป็นประเด็นที่ทางฝ่ายรัฐบาลไม่สามารถตอบได้นอกจากนี้ยังได้รับข้อมูลเข้ามาเรื่อยๆและต้องมีการตรวจสอบหาความเชื่อถือ ว่าส่วนไหนที่สามารถโยงถึงตัวรัฐมนตรีอีกครั้ง เมื่อถามว่าพรรคฝ่ายค้านแบ่งการอภิปรายรัฐมนตรีและประเด็นกันเรียบร้อยแล้วหรือยังคุณธีรชัยกล่าวว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการเตรียมความพร้อมซึ่งประเด็นในการอภิปรายจะรวมกัน แต่ข้อมูลของแต่ละพรรคนั้นจะแยกกัน ในส่วนของรายละเอียดจะเปิดให้ในวันอภิปรายจริงเมื่อถามว่าคาดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายจะเคลื่อนไหวเพื่อตัวเองอยู่รอดต่อไปอย่างไรเพราะพรรคเศรษฐกิจไทยและพรรคเล็กยังเป็นเสียงสวิงโหวตคุณธีรชัยกล่าวว่าพรรคเศรษฐกิจไทยและพรรคเล็กถือเป็นตัวแปรสำคัญเขาต้องการล็อกเสียงเป็นธรรมดาครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว อยากให้ทุกพรรคอย่าคิดว่าเป็นฝักเป็นฝ่ายถ้ารัฐมนตรีคนไหนที่ไม่สามารถตอบได้ หรือนายกไม่สามารถตอบได้ก็ควรจะลงคะแนน อย่างตรงไปตรงมาอย่าไปล็อบบี้หรือทำอะไรอย่างที่เคยมีมาในอดีต หากทำแบบนี้จะทำให้สภาเสียหายและถ้าครั้งนี้ทุกฝ่ายได้ฟังข้อมูลอย่างละเอียดและขอให้ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมาผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากคุณธีรชัยกล่าวความคืบหน้าล่าสุดด็อกเตอร์ถูกอ้างชื่อเป็นกรรมการสมาคมศรีสุวรรณส่งจดหมายร้องเสรีพิสุทธิ์ด้านทนายบี้นักร้องชี้แจง 10 มิถุนายน ทนายอนันต์ชัย ไชยเดช ทนายความผู้ได้รับมอบหมายจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ได้โพสต์ความคืบหน้ากรณียื่นถอดสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ออกจากทะเบียนสมาคม โดยระบุข้อความว่า นี่หรือคือสำนักงานใหญ่ สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย หลังจากที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ได้มอบหมายและมอบอำนาจให้ผมตรวจสอบและยื่นหนังสือร้องเรียนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของนายศรีสุวรรณจันยา เพื่อให้อธิบดีกรมการปกครองเพิกถอนสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยออกจาก ทะเบียนสมาคมเมื่อ 6 มิถุนายน 2565 ตามที่เป็นข่าวแล้วนั้น ผมอยากทราบจริงๆว่าสมาคมพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยตั้งอยู่ที่ไหนน่าเชื่อถือหรือไม่ พบว่าที่ตั้งของสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยของศรีสุวรรณจันยาคือบ้านเลขที่ 15 ซอยปทุมคงคา เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร เป็นอาคารพาณิชย์ 3 ชั้น ผมจึงอยากให้ประชาชนช่วยพิจารณาดูว่าหรูหรา น่าเชื่อถือหรือไม่ เห็นใช้เป็นสำนักงานแห่งใหญ่ ร้องเรียนเยอะแยะมากมาย แต่ที่แน่ๆ ดร.ธิติมา บุญประเสริฐที่ถูกแอบอ้างว่า เป็นกรรมการและเหรัญญิกของสมาคมได้มีหนังสือถึงผมและท่านเสรีพิสุทธิ์ว่าไม่เคยทราบเรื่องเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมาคม ไม่เคยมีการจัดประชุม ไม่เคยทำบัญชีงบดุลเลย ผมอยากให้นายศรีสุวรรณจันยาช่วยตอบข้อสงสัยเหล่านี้ให้ประชาชนทราบหน่อยครับ ในเมื่อท่านไปร้องเรียนคนอื่นๆไว้มากมายเท่าที่ตรวจพบตั้งแต่ปี 2562 ถึง 2565 จำนวน 352 เรื่อง สมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยโปร่งใสสะอาดหรือไม่ ผมเชื่อเหลือเกินว่าประชาชนทุกคนทุกท่านอยากรู้ ช่วยตอบหน่อย อย่าเฉย ผมและประชาชนจะรอฟังคำตอบจากนายศรีสุวรรณจันยา